I'm dreaming of another place.
คุณผู้ชมคะขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการป๋าใจป้ำนะคะวันนี้พาดาโซจะมาแจกกินฟรีที่ไหนกันนั้นนะคะอยากจะให้ทุกคนติดตามกันแต่ว่าตอนนี้เจ๊ร้อนมากเลยอะร้อนจน ลมทนไม่ไหวอะอยากหาอะไรเย็นๆ ไว้กินแล้วชื่นใจ ร้อนเหลือเกิน ร้อนเกินไป คุณผู้ชมคะ I like ice cream เชียงใหม่ ร้านนี้เนี่ยได้ข่าวว่าไอติมอร่อยเลยที่สำคัญแล้ว กลุ่ม target น่าจะเป็นกลุ่มเด็กซะด้วย เด็กเด็กเออไปดีกว่าเว้ย รู้สึกมีกำลังใจ ไปดูกันว่ามีกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่าที่สำคัญแล้วนะก่อนที่จะเจอกลุ่มเป้าหมายเจ๊อยากกินอะไรเย็นๆอ่ะไปเถอะ ร้อนมากอ่ะในที่สุดเราก็มาถึงร้านไอติม ที่น่า กินมากเลยสวัสดีค่ะ
ครับ
เจ๊ร้อนอ่ะ
ครับ
เจ๊อยากกินไอติมอ่ะเซ็กซี่อย่างเจ๊นี่กินอะไรดีอ่ะ
เซ็กซี่อย่างนี้ก็ต้องกินเปรี้ยวๆอะครับ
เปรี้ยวๆ
ครับเปรี้ยวๆกินเปรี้ยวๆก็จะมีนี่นะครับ
อะไรคะ
จะมีเชอร์เบต lime นะครับ มีโยเกิร์ต
อ๋อ ค่ะ
มีเชอร์เบตสตรอเบอรี่แล้วก็เชอร์เบตลิ้นจี่ครับ แต่ถ้าเปรี้ยวๆอย่างนี้ก็คงต้องมะนาวเท่านั้นครับ
มะนาวเท่านั้นกินกับพี่ปะ
ครับ ได้ครับ แต่ขอนอกเวลางานนะครับ
ฮะ
ต้องทานนอกเวลางานนะครับ
เหรอ
นั่งทานในเวลางานเดี๋ยวโดนเด้งครับ
อ๋อจริงเหรอเจ๊นั่งรอได้ใช่ปะ
ครับ นั่งรอได้ครับ
โอ๊ยเลย ชอบ ต้องมีคิวไหมคะ
มีไม่มีครับ
ไม่มีคิวด้วย
เพราะว่าโต๊ะว่างครับ แต่เลือกเลขโต๊ะ
ฮะ อ๋อ
โต๊ะแล้วจะไปเสิร์ฟตามเลขโต๊ะ
ไม่ไม่ถึงเราอ่ะมีคิวไหม
อ๋อผมว่าครับ
ครับค่ะ
ผมก็ไม่มีครับ
โอ้ไม่มี ไร เลขไหนดีอ่ะเอาเลขไหนให้เจ๊คะ กินตรงนั้นเลยอ่ะไอติมแบบน่ารักน่ารักอืมเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะตัวเอง <laughs> ชอบกินอันไหนมากที่สุดอ่ะ
ผมนะครับผมชอบกินเนี่ยแหละครับ candy milk ครับ
โอ้ย กินยังไงอ่ะ
กินยังไงเหรอครับ <laughs> กินยังไงเหรอ
กินยังไงอ่ะตัวเอง
โอเคนะครับ ลองทานบราวนี่ดูนะครับ
โอ้ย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  ตายอ่ะอร่อย โอ้ยแล้วก็
ทานบราวนี่ก่อนนะครับบราวนี่ครับ
อืมอร่อย
ขอให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่รอตรงนี้นะ เนอะ คุณผู้ชมคะ อร่อยมากอ่ะ อร่อยจริงๆเลย ดูสิอันไหนก็น่ากินไปหมด ขอเวลากินแป๊บหนึ่งให้มันชื่นอกชื่นใจช่วงระหว่างที่ชื่นอกชื่นใจเนี้ยเจ๊ก็จะแอบเหล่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 ดูว่าใครเนี่ยจะเข้าตาเจ๊ เย็นชื่นใจก็คุณผู้ชมค่ะอร่อยอร่อยอ่ะเหมือนที่น้องเขาแนะนำเลยอ่ะ โต๊ะนั้น มีคนมาเยอะ เดินค่ะ
เดินไปดีกว่า
แกงเนี่ยเยอะ ต้องโดน สวัสดีค่ะคุณน้อง เด็กๆอยากกินฟรีป่ะ ตาย เดี๋ยวคำตอบเนี้ยไม่ได้ผ่านสมองไม่ได้นิดเดียว ขออีกทีดิอยากกินฟรีป่ะ จัดไปแต่ก่อนที่ได้กินฟรีนั้นนะคะน้องขาของฟรีไม่มีในโลกจะต้องมีการทำภารกิจกันก่อนอยากทำป่ะ เฮ้ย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 เสียงเสียงไม่ใช่เมื่อกี้เลย <laughs> เสียงไม่ใช่เมื่อกี้เลย ต้องลองทำภารกิจของเจ๊ก่อนทำไหมทำไม่ทำ เลิศ ผ่านสมองไหม <laughs> ภารกิจของคุณเจนะคะวันนี้เราทานไอติมกันใช่ไหมทานไอติมมันก็เย็นชื่นใจ เอ่อไอติมนั้นก็เปรียบเสมือนน้ำแข็งเจ๊ก็อยากจะมีหนึ่งสิ่งเป็นผลิตภัณฑ์จาก PadaSo นะคะพี่อยากจะให้จินตนาการว่าเนี่ยคือน้ำแข็งจันดารา
จันดารา
<laughs> เราจะให้น้ำแข็งจันดาราของเรานี้ลูบไล้ไปตามส่วนต่างๆของร่างกายประหนึ่งว่าทาน PadaSo แล้วได้อะไร มั่นใจว่าทำได้กี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบห้าสิบ
โอ้ยห้าสิบห้าสิบมาลองดูกันผู้ชมคะว่าห้าสิบห้าสิบของเขานั้นจะเป็นอย่างไร เขินเหรอ ตายตาย ห้าสี่สามสองมา มั่นใจว่าทำได้กี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบห้าสิบ
เดี๋ยว เลิศมากพอยอมนั่งนั่งคุณผู้ชมคะทำถูกใจมากนะคะวันนี้นะคะป๋านะคะก็ต้องแจกแล้วล่ะนะคะวันนี้กินฟรีทั้งโต๊ะเลยทุกคนได้กินฟรีเย้ โอ้โหสนุกสนานกันมากเลยนะคะวันนี้นะคะแต่ละคนนะคะก็โอ้โหลูบไล้กันไปประหนึ่งว่าตัวเองนะคะเป็นนักแสดงของจันดารา ก็ชื่นอกชื่นใจกันไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญแล้วนะคะกับรายการป๋าใจป้ำพันธโซ่แจกกินฟรีนะคะวันนี้ก็แจกให้น้องๆกินฟรีกันไปเลยนะคะหนึ่งโต๊ะเต็มๆแม่นะคะสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะเราจะไปแจกกินฟรีกันที่ไหนนะคะเขาไปหา Facebook นะคะ search หาคำว่า PadaSO P A D A S O PadaSO หรือ YouTube นะคะรายการของเราค่ะค้นหาคำว่า PadaSO Plus นะคะรับรองว่าจะได้เห็นรายการเยอะแยะมากมายแล้วก็สนุกสนานมากๆเลยและที่สำคัญแล้วนะคะใครอยากที่จะร่วมสนุกกับเรานะคะมีกิจกรรมมากมายในแฟนเพจด้วยติดตามกันได้ค่ะเทปหน้าจะไปที่ไหนก็รอชมกันวันนี้เจ๊ฟินมาก สวัสดีค่ะ